สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกับช่องอ๊อกอ๊อก CHANEL นะครับ วันนี้นะครับเราก็ผ่านเกณฑ์ของ YouTube นะครับ เราก็จะมาเปิด สร้างรายได้กันนะครับ โดยที่เราไปที่หลังบ้านก่อนนะครับ ไปที่ วิดีโอของคุณนะครับ ก็จะเข้าที่ YouTube Studio นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปของS ดอลลาร์นะครับเหรียญนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ สังเกตว่าผมจะผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ เกณฑ์เขาก็คือ 1,000 คนแล้วก็ 4,000 ชั่วโมงนะครับ ผมก็ผ่านเกณฑ์ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยครับ พอเรากดคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมี 3 ขั้นตอนนะครับ ที่เราต้องทำ ก็จะมีขั้นตอนที่1นะครับ อ่านข้อกำหนดของ โปรแกรม Partner YouTube นะครับ ข้อที่ 2 ก็ต้อง มี Google AdSense นะครับ อันที่ 3 ก็คือรับการตรวจสอบ ก็คือการที่เรา YouTube เนี่ยนะครับ ก็จะตรวจสอบว่าเรา ไปละเมิดลิขสิทธิ์ของใครหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกว่า ก็ประมาณ1เดือนนะครับ ก็เป็นการ บางคนก็ 2-3 วัน หรือบางคนก็ 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์นะครับ ทีนี้นะครับเราก็กดเข้าไปที่ หน้าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็อ่านข้อกำหนดนะครับ พอเราอ่านข้อกำหนดเลื่อนลงไปให้สุดนะครับ แล้วก็กดบอกว่า ฉันยอมรับข้อกำหนดนะครับ ของ partner นะครับ แล้วก็กดนะครับติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กด ยอมรับข้อกำหนดนะครับ โอเค แล้วก็จะมีแท็บตรงนี้นะครับ ว่ากำลังดำเนินการอยู่นะครับ แล้วเราก็รอนะครับ พออันนี้เสร็จนะครับ เราก็จะไป ขั้นตอนที่2นะครับ ก็คือการสมัคร AdSense นะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับ จะบอกว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ขั้นตอนที่2เราก็ไปที่ลงชื่อสมัคร Google AdSense นะครับ กดเริ่มต้นครับ แล้วก็บอกว่า ถ้าเรายังไม่มี Google AdSense นะครับเราก็กดว่า ไม่นะครับ ฉันไม่มี Google AdSense ทำงานอยู่นะครับโอเค แล้วก็ ตรงนี้ก็จะ ซิงค์ไปที่ Google AdSense เลยนะครับ กดดำเนินการต่อครับ กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็เลือกบัญชีนะครับ ซึ่งบัญชีที่เราใช้ก็คือช่อง อ๊อกอ๊อก CHANEL นะครับ กดคลิกเข้าไป นะครับ นะครับ แล้วก็ อ่านนะครับ แล้วก็ คลิกนะครับ ใช่นะครับ ส่งความช่วยเหลือและคำแนะนำให้ฉันโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เลือกประเทศและเขตแดนของเรานะครับ เราก็อยู่ประเทศไทยแล้วก็เลือกไทยนะครับ สักนะครับ ไทยอยู่ไหนนะ ไทยนะครับโอเคไทยเจอแล้วนะครับ แล้วก็อ่านข้อกำหนดของประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็ยาวเหมือนกันนะครับ ข้อกำหนด ในการให้บริการนะครับการจ่ายเงินนะครับ ก็คือ ถ้าการจ่ายเงินนะครับก็100 เหรียญนะครับถอดถอนได้นะครับอันนี้ก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเราเลื่อนไปจนสุดเลยนะครับ พอเราเลื่อนไปจนสุดนะครับก็จะมี ข้อตกลงอะไรของเรานะครับแล้วก็กดบอกว่าฉันยอมรับ ฉันได้อ่านและยอมรับข้อตกลงแล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตรวจสอบก่อนนะครับไม่ต้องเร่งรีบนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กด สร้างบัญชีนะครับ โอเคกดสร้างบัญชีนะครับ แล้วก็ กดเริ่มต้นใช้งานนะครับ โอเคครับ แล้วก็เป็นบัญชีของเรานะครับเราไม่ใช่บริษัทนะครับเราเป็น บุคคลธรรมดานะครับ คนธรรมดาแล้วก็ เลือกบุคคลธรรมดาครับ อันชื่อนะครับชื่อแล้วก็พิมพ์ชื่อเรานะครับ นะครับ เดี๋ยวจะพิมพ์ชื่อนะครับ อันนี้เป็นที่อยู่นะครับ เราก็กดพิมพ์ที่อยู่ไปนะครับ5นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็กดเลือกนะครับจังหวัดนะครับ ผมอยู่นะครับเราเลือกไปนะครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ก็เบอร์โทรของเรานะครับ กรอกไปนะครับ อันนี้ผมก็จะพิมพ์ให้มัน ครบเลยนะครับเพื่อให้มัน ส่งไปถูกต้องนะครับ ชื่อเมืองนะครับ ซึ่ง ผมจะใส่อำเภอนะครับ เสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับ แล้วก็กดนะครับ เดี๋ยวผมแก้ไขนิดนึงนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด ส่งนะครับ แล้วก็ตรวจสอบ ไอ้ Google AdSense ของเรานะครับว่า ถูกต้องไหมนะครับ ถ้าเรา ตรวจสอบแล้วยืนยันว่าถูกต้องกดส่งนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ พอเราเสร็จตรงนี้นะครับพอเราสมัคร Google AdSense เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนเส้นทาง กลับไปที่ YouTube Studio ของเรานะครับกดเปลี่ยนเส้นทางครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะใช้เวลาในการ ตรวจสอบนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ ซึ่งถ้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาอัปเดตให้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ขั้นตอนที่2อาจจะใช้เวลาตรวจสอบสัก 2 วันหรือ 3 วันก็ได้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็รับการตรวจสอบ แล้วก็เราก็จะเปิดโฆษณาแล้วก็ มีพินอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ